จะเป็นกระจังหน้านะครับตัวใหญ่นะครับเป็นคำว่า FORD นะครับตัวนี้โยทำเป็น two-tone ให้นะครับ สีดำตัดกับขอบสีขาวนะครับเพื่อให้ matching กับตัวรถนะครับกระจังหน้านะครับกระจกมองข้างแก้มข้างมือเปิดประตูเป็นสีดำจะออกเป็นแนวทางสปอร์ตนะครับตัดกับสีขาวเป็นอย่างดีนะครับเป็นรูตรงนี้ด้วยหมายถึงว่าสมมติคุณลูกค้าเหยียบโคลนมาเหยียบตรงนี้นะครับมันก็โคลนก็จะหล่นลงไปด้วยนะครับก็เป็นแนว Off Road ให้อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ สวัสดีครับผมโยฟอร์ดจากโชว์รูมฟอร์ดนิวเอร่าสาขาลำลูกกาปทุมธานีครับ วันนี้โยจะมารีวิวรถก่อนส่งมอบ1คันครับเรามาชมเนื้อหาในรายละเอียดคันนี้กันนะครับตัวนี้เป็นกระบะ ตอนเดียวนะครับ4 wheel นะครับเป็นเครื่อง 2.0 นะครับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะครับถือว่ามหาศาลขับสนุกครับแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับ รุ่นนี้จะมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำชุดแต่งนิดนึงครับก็เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับตัวใหญ่นะครับเป็นคำว่า FORD นะครับตัวนี้โยทำเป็น two-tone ให้นะครับ สีดำตัดกับขอบสีขาวนะครับเพื่อให้ matching กับตัวรถนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เพิ่ม option ขึ้นมาก็คือเป็นไฟตัดหมอกหน้าให้นะครับเดิมๆจากโรงงานยังไม่มีนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ครับ ไล่เรียงมานิดนึงนะครับ เริ่มที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของเราก็จะเป็นคิ้วล้อแต่งขนาด6นิ้วนะครับมีหมุดให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด16นิ้วนะครับเป็นยาง Off Road เป็นยาง AT นะครับขับได้ทุกสภาวะถนน นะครับ ก็ให้แบบนี้เลยจริงๆเดิมๆจะเป็นล้อกระทะนะครับผมก็เปลี่ยนชุดล้อแม็กให้เลยครับ ไล่เรียงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวเพิ่มให้ละนะครับตัวเก่ายังไม่มีไฟเลี้ยวแต่ตัวนี้มีให้แล้วครับ ก็ชุดแต่งของรุ่นนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับกระจังหน้านะครับกระจกมองข้างแก้มข้างมือเปิดประตูเป็นสีดำจะออกเป็นแนวทางสปอร์ตนะครับตัดกับสีขาวเป็นอย่างดีนะครับมาในส่วนตรงนี้เลยครับมี รุ่นนี้โยแต่งเพิ่มเป็นบันไดข้างเหล็กให้ด้วยนะครับก็คือเป็นรูตรงนี้ด้วยหมายถึงว่าสมมติคุณลูกค้าเหยียบโคลนมาเหยียบตรงนี้นะครับมันก็โคลนก็จะหล่นลงไปด้วยนะครับก็เป็นแนว Off Road ให้อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ ไล่เรียงมาครับตรงนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะครับทรงยาวนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับตัวตอนเดียวเนี่ยจะมีตะขอเอาไว้เกี่ยวเนี่ยฝั่งละ5จุดก็คือรวมเป็น10จุดแต่ณตอนนี้จะไม่ใช่แล้วครับจะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหล็กยาวตรงนี้เลยจะผูกของตรงไหนก็ได้นะครับก็อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ ครับผมมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายของเราก็รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะครับเราก็ติดตั้งกันชนท้ายเพิ่มเติมให้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ limitless นะครับมีห่วงโอเมก้าลากจูงนะครับสีแดงแล้วก็ติดเซ็นเซอร์เพิ่มให้ด้วยนะครับทั้งหมด4จุดนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยครับ แล้วก็ ฝาท้ายของเรานะครับก็มีดีไซน์เป็นสปอยเลอร์มาให้เลยนะครับจากโรงงานนะครับมีโลโก้ Ford นะครับไซส์ใหญ่ ก็ ดีไซน์ด้านหลังก็สวยงามครับแล้วก็ตัวคำว่า Ranger ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นสติกเกอร์ครับตอนนี้จะปั๊มขึ้นรูปคำว่า Ranger แบบนี้ให้เลยครับก็เป็น DNA ของ F150 เมืองนอกเลยนะครับ ดีไซน์กันชนแบบนี้นะครับ รายละเอียดรอบคันก็จะประมาณนี้ครับกับชุดแต่งที่ผมจัดโปรไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดข้างในห้องโดยสารกันครับ เรามารับชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ โอเค ก็อย่างแรกเลยที่ต้องแนะนำก็คือ Ford ของเราตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็แบรนด์อื่นยังเป็นพวงมาลัย power น้ำมันอยู่เลยนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ฟังก์ชันเนี่ยทาง Ford เขาให้มาเต็มที่เลยครับได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับแปรผันตามรอบความเร็วด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอของเราจะมี2หน้าจอนะครับจะมีหน้าจอตรงมาตรวัดหลังพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด8นิ้วนะครับความละเอียดภาพค่อนข้างสูงมากนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นยังเป็นเข็มอนาล็อกอยู่เลยนะครับแล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับตัวนี้หน้าจอตรงนี้รองรับหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay รองรับระบบ Android Auto แบบไร้สายนะครับแล้วก็รองรับ ระบบแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยนะครับแอปพลิเคชัน Ford Pass คืออะไรก็คือเราสามารถนะครับ เข้าแอปพลิเคชันสามารถสตาร์ทรถนะครับดับเครื่องยนต์นะครับล็อกรถหรือคลายล็อกได้เลยยกตัวอย่างสมมติคุณลูกค้าไปต่างจังหวัดนะครับ1เดือนแล้วไม่ได้สตาร์ทรถนานๆก็จะไม่ดีนะครับตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเข้าแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สั่งสตาร์ทรถได้เลยสัก5นาทีแล้วเราก็กดดับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับก็อำนวยความสะดวกได้หลากหลายซึ่ง ออปชันแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่า เป็นต้องเป็นรถ high series เท่านั้นนะครับถึงจะมีแต่ตัวเนี้ยนะครับตอนเดียวเรามีให้คุณลูกค้าแล้วครับแล้วก็ตัวนี้มีทั้งระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับและตัวเนี้ยทางรุ่นใหม่ของเรา Next Gen ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี 4 wheel ก็คือเป็น 2H 4H 4L ให้ด้วยนะครับก็ปรับโหมดได้เลยนะครับ ครับก็และตัวนี้ของ Ford เรามี diff lock ไฟฟ้าให้เลยนะครับในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับตัวนี้นะครับราคาไม่สูงกับออปชั่นแบบนี้นะครับก็รายละเอียดก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ รุ่นนี้ครับกระบะตอนเดียว 4 wheel นะครับราคาจัดจำหน่ายเพียงแค่ 697,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ออปชั่นฟังก์ชันอย่างที่โยรีวิวในคลิปนี้เลยครับ คุณลูกค้าถ้าสนใจรุ่นนี้ชุดแต่งแนวนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับกับรายละเอียดที่ผมจะขึ้นไว้นะครับโชว์รูม Ford New Era สาขาลำลูกกาปทุมธานีครับหรือคุณลูกค้าสนใจรุ่นอื่น รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ก่อนครับเดี๋ยวโยทำละเอียดแล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดให้คุณลูกค้าด้วยครับก็ฝากคลิปนี้ไว้กับคุณลูกค้านิดนึงครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ